อย่าหลงทำ Cost Saving จนมัวเมานะ โดยเฉพาะการทำให้ซัพพลายเออร์ลดราคาให้ต่ำที่สุด แล้วก็ลด คุณสมบัติของตัวสินค้า ให้มันอยู่ในเกรดต่ำเพื่อจะได้ราคาถูก อย่าหลงแบบนั้นจนเกินไปนะ คุณต้องหันมาดูประเด็นหลักของตัวสินค้าเราด้วยว่าเฮ้ยมันจะด้อยคุณภาพไปหรือเปล่า บางทีมันมี ผลเสียมากกว่าผลดีได้ไม่คุ้มเสีย เฮ้ยทำไปต้องมานั่งคัดเลือกอันนั้นใช้ได้อันนี้ทำไม่ได้เสียเวลาอีก แล้วมาลื้อถอนสร้างใหม่ทำใหม่ โอ้โห มันมีต้นทุนเพิ่มมหาศาลนะการที่รื้อใหม่ทำใหม่ในสิ่งที่เราทำไปแล้ว อย่าหลงมัวเมา อันนี้ครูมาเตือนคุณว่า เฮ้ย อย่าทำ Cost Saving จนไม่ลืมหูลืมตา จนมาดูว่า เฮ้ย สินค้าบริษัทมันจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไร คุณสมบัติแบบไหน ครูอยู่ธุรกิจอสังหาที่นึงอะ ตอนนั้นก็เป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนี่แหละ ก็ทำ Cost Saving อย่างบ้าคลั่งเช่นกัน แล้ว การที่สร้างบ้านพวกเนี้ยมันก็จะมีระบุสเปคไว้ใช่ป่ะว่าต้องใช้สเปคนู้นสเปคนี้ บางทีครูก็เทียบสเปคเอา เฮ้ย มันเหมือนมันคล้าย แต่ว่าตัววัตถุดิบอะไรมันไม่ได้เลย จากกระเบื้อง ครูยกตัวอย่างนะราคา ห้าร้อย กว่าบาทต่อตารางเมตร เหลือร้อยกว่าบาทต่อตารางเมตรเนี่ย โอ้โห มัน มันลดคอร์สได้หวบหาบเลยนะ แต่พอไปเหยียบหรือไปสัมผัสวัสดุ มันต่างกันลิบลับเลย แล้ว ผู้บริโภค คนสุดท้ายที่ซื้อไป เขาก็ รู้ได้ เพราะเขาก็ดู ในแบบแปลนก่อนที่จะซื้อ คือบางทีไม่ได้ดู ก็จริง แต่เขาก็ปากต่อปาก โอ้โห บ้านมูลค่าเท่านี้ แต่ดูวัสดุที่มันทำดิ เราบริษัทเราก็ไม่ได้รุ่งเรืองไปถึงไหน คิดแต่จะเอาอย่างเดียวไง แต่ว่าไม่ได้ดูเลยว่า เฮ้ย เราสร้างแบรนด์ของบริษัทไว้ยังไง ตรงนั้นอย่าลืมมาดูนะ แล้วครูเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆเนาะ ไอ้บ้านที่ครูสร้างอะ ครูก็ได้ซื้อบ้านหลังนั้นนะ เพราะว่ามันได้ส่วนลดของพนักงานเยอะใช่ปะ ก็ได้ซื้อบ้านหลังนั้น แล้ววัสดุที่ครูใช้ที่ครูลดคอร์สมา ครูไปเห็นแล้วครูโคตรเจ็บใจเลย ดูสินะ มันย้อนกลับมาหาครู โอ้โห แทนที่จะได้ของดีกับได้ของโลเกตซะงั้น ดูเหมือนเลยนะ แต่พอสัมผัสพอใช้งานแล้ว ไม่เหมือนใช้งานแล้ว มัน มันไม่แห้ง มันไม่ลื่น ได้ในทันทีอ่ะ มันอุ้มน้ำ คือมันรู้เลยว่าเป็นของคุณภาพต่ำอ่ะ เนี่ยแหละค่ะ มาบอกคุณว่าอย่าทำ Cost Saving ในเรื่องราคา จนไม่ลืมหูลืมตา พอซัพพลายเออร์เขาจะลดราคาให้เรา เขาก็ต้องไปลดเกรดสินค้าของเขาเหมือนกัน ถ้าทำขาดทุนมากๆ ไม่มีใครอยากทำ เราก็ต้องนึกถึงตรงนี้ด้วย การทำ Cost Saving อ่ะมีหลายเรื่องที่มันจะทำมันไม่ใช่แค่การลดราคากับซัพพลายเออร์อย่างเดียว ครูสอนอยู่ใน Cost Saving Cost Cost Saving ควบคุมต้นทุนในจัดซื้อวางกลยุทธ์และวางแผนในจัดซื้อในคอร์สนั้น คุณจะรู้ว่าการทำ Cost Saving ไม่ได้มีแค่ลดราคากับผู้ขายอย่างเดียว มีหลายเรื่องที่คุณจะทำได้แล้วเป็นมูลค่าสูงด้วย ขอให้คุณนึกตรงนี้เนาะว่าทำอะไรไม่ใช่แค่เอาตรงหน้า แล้วไม่ได้มองถึงผลกระทบข้างหลังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีที่เราลดต้นทุนเราเห็นตรงหน้าเนี่ย เอ้ยลดได้เท่านี้ แต่หารู้ไม่ไปสร้างผลเสียทบกลับมามหาศาลเลย ขอให้คุณคิดให้มันยาวนิดนึงเล่นเกมยาวเนาะเราไม่เล่นเกมสั้น ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ จงเรียนรู้เสมอ เพราะอันนี้เป็นอาวุธเป็นเครื่องมือของคุณที่ทำให้คุณเติบโต ขอให้คุณดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ